พร้อมลุกพร้อมรับต้องขยับใจ พร้อมลุกพร้อมไล่มึงต้องมีใจ พร้อมชนพร้อมทนเราก็คน
สวัสดีครับผม สวัสดี มื้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ผมจะพามาเบิง วิถีแห่งน้ำที่หมู่บ้านน้ำเที่ยงครับผม ครั้งที่แล้วผมพาพี่น้องไปเบิงทั้งเขื่อน แต่ครั้งนี้ครับเป็นฝั่ง อีกตรงข้ามฝั่งหนึงครับผมทางนี้สิเป็น ที่ที่มีน้ำ เคยท่วมตรงนี้แหละครับ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มบกในแล้วพระเจ้าสิเปล่งน้ำเพื่อที่สิเฮ็ดนาแซงครับผม หน้าแถวนี้ส่วนหลายสิเป็น บัวครับผม สิบัวโป่งสิหลายแล้วก็ข้างๆฝั่งนึงก็สิเป็นผือประมาณนี้ครับ ในเวลาน้ำหลากน้ำก็สิเต็มไปเบิดน้ำนี่แหละครับผม เต็มไปด้วยน้ำ แล้วเวลาน้ำลดลงจากหน่อยก็สิมีบัวพวกนี้ขึ้น บัวโป่ง ถือว่าเป็นพืช น้ำที่สามารถเอาไปทำรายได้ได้ ที่มีมูลค่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม ถ้ามูลค่ามันแบบจำนวนหลายก็ ถือว่าโอเคเลยครับ ก็ถึง สถานที่แห่งนี้ว่า มีอย่างแนวที่สามารถ ทำเป็นรายได้ได้ก็จะมีหลายอย่างครับ ว่าสิเป็นบัวบักหอย แล้วก็สัตว์น้ำพวกเป็นปลา ต่างๆหลายๆชนิด และอีกอย่างหนึ่งครับผม ก็คือไอ้บัวนี่แหละมันจะมีหากบัว ที่เราสามารถเวลามันแรงๆขึ้นมา เราสามารถขุดเอาบัวพวกเนี้ย ไปเฮ็ด ไปส่งให้นายทุน ที่เขามารับซื้อ เป็นรายได้นะครับผม นายทุนก็สิซื้อเอาไปเฮ็ดแบบ เอาไปเฮ็ดยาแน่สมุนไพรแน่ของหวานแน่แล้วแต่ว่าเพิ่นจะรับไปซื้อหยังครับผม ราคาก็โอเคครับผม แรงกว่านี้เพิ่นสิลงมาขุดครับผม แต่ตอนนี้ก็สิส่วนนี้ก็สิแบบ มีแบบมาเก็บผักบุ้งแน่เก็บ บัวเนี่ยครับ เอาไปขาย บ้างเอาไปกินบ้างแล้วแต่คน ผมจะพยายาม เบิ่งว่า ที่จริงมัน เติบไปใหญ่ไปแล้วครับแต่กี้มันเคยใหญ่กว่านี้อยู่ ตอนนี้มันอาจจะเหลือหน่อยแล้ว แต่ก็ยังอุดมสมบูรณ์คือเก่า ครับผม ว่าหน่อยก็บ่หน่อยหรอกพี่น้องกันหลาย เขาเอิ้นเป็นหยังล่ะ กันหลายอยู่ หลายแบบใด ปริมาณหลาย ถ้าสำหรับแบบไผที่ หมู่บ้านที่มี ไอ้รูปแบบเป็นน้ำแบบนี้ก็สิเวลาได้เห็นคลิปนี้อาจสิขึ้นฮอด สมัย ที่เป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ สามารถเบิ่งผ่าน คลิปของผมได้ครับผม สิถ่ายให้เบิ่งเพื่อย้อน อดีตสำหรับคนที่ไปอยู่ในเมืองก็ อยากเห็นบรรยากาศ เก่าๆของบ้านเฮาก็ เบิ่งสามารถติดตามชมได้ครับผม ในช่องทางของ YouTube ของผมครับผม ก็สิพยายามถ่ายทำในรูปแบบหลายๆรูปแบบให้เห็นครับผม ว่าสิเป็นวิถี แห่งน้ำ วิถีชีวิตคนอีสาน และก็เกษตรกร เกษตรกรรมให้เห็นครับผม ที่เป็นวิถีของหมู่บ้านน้ำเที่ยง แล้วก็หมู่บ้าน ข้างๆแถวนี้ หรือภายในอำเภอของสองคลองครับผม ก็สิพยายาม ไป หามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันครับผม เถียงน้อย เถียงนา บ่แม่นนะ เถียงนาน้อยใน สารคดี นี่ อันนี้ของแท้มีอยู่จริงครับผม นี่น่าจะเป็นเถียงนาที่หลายปีแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำท่วมน้ำหยังกับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้พังไปตามกาลเวลา ยังใช้ได้อยู่ เถียงนาน้อยคอยนาง แต่ตอนนี้น่าจะบ่ค่อย อีกบ่โดนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสร็จนาปีแล้ว เสร็จการทำข้าวนาปีแล้ว เสร็จสรรพทุกอย่าง เกี่ยวข้าวขึ้นแล้ว แล้วก็ต่อไปเพิ่นก็สิ เตรียมเฮ็ดนาปังต่อเลยครับผม นาปังหรือนาแซง แต่ละหม่องก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ โอ้ มีหอยจูบนั่นนะครับผม หอยขม นี่ ผมตามหาอยู่ว่าอยากกิน ไอ้ อ่อมหอย อ่อมหอยขม ผมฮู้จักแล้วว่าอยู่มาอยู่ไสบัดนี้ เดี๋ยวผมมาสำรวจเบิ่งก่อน แล้วเฮาย่างไปเบิ่งทางพุ้นครับผม บางหม่องก็มีคนเริ่ม มาปั่นพวกบัว พวกไอ้บัว พวกพืชนาพวกนี้ออกแล้วครับผม เพื่อจะได้เตรียมเฮ็ดนา ในอนาคตอีกบ่ไกลนี่ครับ อีกบ่กี่มื้ออะ ผมว่า หาน้ำขอดนาแล้วก็ เตรียมไว้เลยครับ เพราะว่านาปังนี่แถวนี้นี่มันดีครับผม ได้ที่ผมได้ทำถาม ไอ้ผู้ใหญ่หลายๆคนบอกว่านาปังมันบ่ค่อยได้ลงทุนหลาย ใส่ปุ๋ยก็บ่หลาย ประมาณว่าไร่หนึ่งนี่ใส่อยู่ประมาณแค่ครึ่งสอบ ใส่เทื่อเดียว แล้วก็รอเก็บเกี่ยวได้เลยครับผม แล้วก็มาดูแลเรื่องน้ำแค่นั้น จบ แล้วก็ ข้าวแบบมันเกี่ยวแล้วเอาไปขายได้เลย ขายข้าวเปียกๆนะ ได้ ถ้าราคาแพงก็ได้ ก็ถือว่าได้ครับผม บ่ขาดทุน คนถึงได้มาเฮ็ดกัน วิถีแห่งน้ำ โอ้ สะพานนี้ข้ามได้บ่ล่ะ อ๋อ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ สะพานไม้ไผ่ ตกกะตกกะตกตั๊ว ตกกะลอยน้ำพุ้นแหล้ว โอ้ นาเพิ่นแถวนี้งามอย่างนี้ครับ พี่น้องเบิ่งน้ำโลด ขังไปด้วยพวกเศษพืชเศษอิหยังใต้นี่ เฮ็ดนาแซงนี่ โอ้ สุดยอดครับผม งาม คือว่าแถวนี้นี่ ถ้าผู้ใดมีนี่ถือว่าเป็นพื้นที่มูลค่าสำหรับการเฮ็ดเกษตรกรรมมาเลยครับผม ดูแลดีๆ เอาใจใส่ดี โอ้โห บอกเลยครับผม นาปังแต่ละปีนี้ มีเงินเข้ากระเป๋าบ่น้อยครับ สำหรับคนที่มีที่หลายๆ แต่สำหรับผมแล้วคือสิได้แค่เบิ่งนี่แหละครับ บ่มีที่คือเพิ่น แต่ถ้ามีผมก็พร้อมนะ ผมชอบมากเลย ศึกษาไว้ครับผม ที่จริงไอ้ที่แถวนี้ แต่ก่อนที่มันแบบน้ำท่วมขึ้นเบิดนะ คือทุกคนสามารถมาทำมาหากินได้ครับผม แต่ ณ ตอนนี้แบบน้ำมันลดแล้วปุ๊บ มันสิมีการจับจองเป็นเจ้าของครับผม จับจองก็คือแบบว่าน้ำคลองน้ำหยังซี้ น้ำคลองที่เป็นคลองสาธารณะซี้ เพิ่นก็สิซื้อไว้ ซื้อปลาซื้อหยังซี้ เพิ่นสิซื้อไว้คลองแบบเป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อก เพื่อสิเอาไว้ดูดน้ำออก แล้วก็สิได้จับปลา ถ้าแบบผู้ใดที่บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ได้ซื้อ เวลามาจับปลาเพิ่น มันก็เพิ่นอาจสิแบบเอาผิดได้ครับผม อาจจะเอาผิด อาจจะด่า อาจจะถึงแบบขั้นกฎหมายอะไรกับแบบนั้นก็ได้ครับผม แต่ก็บ่ถึงหรอกครับ ก็เต็มที่ได้แค่บอกกันนะครับผม บอกห้ามกัน บอกป่าวประกาศกัน เพราะว่าเวลาน้ำบกมาแล้ว ปลามันก็สิมาขอนอยู่หม่องเดียวเนาะ คนก็แบบคนบางคนแบบฉวยโอกาสอาจสิมาเอาของคนที่ซื้อไว้ เพราะว่าคนเฮาก็บ่ได้มีเวลามาเฝ้าตลอดเวลาเนาะ เต็มไปด้วยสระบัว ไปทางใดก็มีแต่บัวนะครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนหรอก ปั่นบัวออกแล้วก็แป้นจ่างป่าง เตรียมหว่านข้าวได้เลยครับ เฮ็ดนา ผมสิไปฮอดไสนี่ เป็นตาทางตันแท้ละ ไปแล้วหมู่ก่อนเทื่อนไปได้ครับ ตันบ่พี่น้องบ่ตันหรอกเนาะ ได้อยู่ หาเก็บหมากบัวกินไปน้ำครับผม มอง ปัญหาป่าครับ มีห้อยใส่เบ็ดครับ หมองแปลนมีห้อยใส่เบ็ด ผมว่าผมต้อง ไปทางไกลไปเลยครับผมว่าฟังพุ่นกะ ไอ้แท่งตรงนั้นกะ ไปมาให้นึงแล้ว เอาสิ ออกกลับคืนดีกว่า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ